สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกันย์จะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับไพ่ของชาวราศีกันย์ในช่วงของ อี พี หลังเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยมีไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า The Devil เข้ามาใครหลายๆคนจะเห็นภาพของผู้ชายที่ถูกทรมานคนผู้หญิงที่ถูกทรมานก็ได้นะ มันเหมือนกับถูกทำร้ายด้วยความเชื่อใจของความที่เป็นความมืดบอดอ่ะฉันใครหลายคนรู้สึกเหมือนกับความรักที่ทำให้เราตาบอดรู้ว่าเขาทำร้ายเรารู้ว่าเขาทำไม่ดีกับเราที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกแบบนี้นะครับหรือตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกแบบนี้อยู่ว่ารู้ว่ามันไม่สมควรอ่ะแต่ก็เหมือนกับยังรักนะครับพอรักก็เลยจะถูกทรมานอยู่แบบนี้ยังอยู่กับพลังงานที่อยู่ในความรู้สึกที่ไว้ใจเชื่อใจแต่คนที่ทำร้ายเราเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่เดวิลกลับไม่นึกถึงความดีหรือคุณค่าของหนึ่งเหรียญที่อยู่ที่คอเขาเลยอ่ะหมายความว่าคนรักของชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยคุณอาจจะเคยดูแลช่วยเหลือเขาหรือทำทุกอย่างเพื่อเขาอ่ะแต่เขาอาจจะมองกับคุณแค่ตอนที่มีความสุขเขาก็มาสนใจคุณมีสิ่งดีเขาก็มารักคุณแต่อยู่ๆคนที่เขาเคยมีสิ่งดีร่วมกันเคยรักกันมาเคยมีความรู้สึกดีต่อกันหรือคุณช่วยเหลือเขาเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่เดวิลกลับกลายเป็นคนที่รักและไว้ใจกลับกลายเป็นคนที่ร้ายที่สุดอ่ะเป็นประกายแสงด้วยการที่ยิ่งเห็นเราเจ็บปวดยิ่งเห็นเราเสียใจเนี่ยเขากลับยิ่งทำร้ายกันเขากลับยิ่งแกล้งให้คุณมีน้ำตาใครหลายคนอาจจะเหมือนกับไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้นะครับไม่คิดว่าเขาจะทำกับเราได้ลงคอเลยแล้ว The Devil หมายความว่าชาวราศีกันย์หลายๆท่านในช่วงนี้คนรักของคุณอาจจะรู้ครับว่าคุณดีกับเขาเป็นผลประโยชน์เป็นสิ่งดีต่างๆนานามากมายแต่คุณก็ไม่คิดว่าสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาจะมองเราแบบนี้เขาจะทำร้ายเราได้ลงคอนะครับใครหลายคนจะเหมือนกับถูกคนรัก นอกใจหักหลังนะครับหรือโกหกหรือทำอะไรที่มันไม่ดีกับคุณน่ะทั้งที่คุณเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า Three of Wands ทั้งที่คุณเนี่ยเชื่อมั่นนะครับมั่นคงจริงจังหรือเลือกเขามาตลอดเราเหมือนกับคนที่อยู่ตรงนี้ไม่เคยทิ้งเขาไม่เคยไปไหนเลยนะแต่ทำไมคนหนึ่งคนถึงทำร้ายเรานะครับถึงเลือกทิ้งเราไว้กับความเจ็บปวดทิ้งปัญหาให้เอาไว้ตลอดเวลาฉันไพ่ Three of Wands หมายความปัญหาเหล่านี้เหมือนกับเราก็อยากจะเลือกนะเราคิดว่าเขาจะกลับมาเลือกเราเราคิดว่าเขาจะเลือกเราอะนะครับถ้าเกิดเราเลือกได้เนี่ยเราก็คงจะเลือกให้เราสองคนเนี่ยกลับมามั่นคงกลับมารักกันเหมือนวันแรกๆที่เราเคยเป็นกัน นะครับเพราะชาวราศีกันย์หลายท่านสัมผัสได้ว่าไม้เท้าอันเนี้ยคุณเชื่อมั่นในความรักที่เคยรักกันตอนแรกคุณเชื่อมั่นความรักที่ผ่านมาที่เคยมีสิ่งดีต่อกันมากมายคุณก็เลยยังทนก็เลยยังรอก็เลยยังคิดว่ายังไงก็ต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมคิดว่าเขาจะกลับมาเลือกคุณด้วยซ้ำหลายๆท่านรู้สึกแบบนี้แต่สุดท้ายไพ่สามไม้เท้าหมายความว่ามันเหมือนกับปัญหาเหล่านี้มันกี่ครั้งที่เขาทำร้ายเรามันกี่ครั้งที่เขาทิ้งเราไว้กับแบบนี้นะครับพอมีปัญหาหรือมีคนอื่น ก็ทิ้งเราไปปล่อยให้เราเป็นตัวเลือกนะครับแต่คนที่เขารักคุณจริงเนี่ยเขาจะไม่มีวันทำแบบนี้เขาจะไม่ทำร้ายคุณหรือว่านอกใจหรือว่าทำกับเราได้ลงคอหรือมองเราเป็นตัวเลือกนะแต่คนหลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกเหมือนกับถูกทิ้งถูกให้รอเขาสั่งให้รอเราก็รออย่างมีจุดหมายเขาสั่งให้เรารอเราก็คิดว่าเขาจะกลับมาเลือกเราเราก็คิดว่าเขาจะรักเราเพราะใครหลายคนเคยบอกว่ารักเคยบอกว่าจะอยู่ด้วยกันเคยบอกว่าเลือกกันเคยบอกว่าจะไม่ทิ้งกันไปอ่ะแต่สุดท้ายคนที่คุณนั่งใจหรือเชื่อมั่นในเขาเนี่ยชาวราศีกันย์หลายท่านคุณอาจจะเชื่อมั่นในความรู้สึกของเขาเลยด้วยซ้ำอ่ะแต่คนที่คุณเชื่อใจหรือไว้ใจเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่เจ็ดดาบหรือ Seven of Swords เข้ามา กลับกลายเป็นคนที่ร้ายที่สุดเจ็ดดาบหมายความว่าคนของคุณอาจจะเหมือนกับคนที่รู้ว่าทำผิดรู้ไม่สมควรที่ทำกับคุณนะนะครับรู้ว่าคุณอาจจะเหมือนกับความรักทำให้คุณตาบอดชาวราศีกันย์ตาบอดที่ไปดีกับเขาที่รักเขาที่ทำทุกอย่างเพื่อเขาแต่มารู้ความจริงว่าคนที่เรารักหรือเราดีกับเขาเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่เปลี่ยนไปกลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายเราทีหลังกลับกลายเป็นคนที่ร้ายที่สุดในตอนนี้ฉะนั้นคนรักของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้เขาอาจจะรู้ครับว่าเขาทำร้ายคุณทำให้คุณเจ็บปวดมีการที่เขายังเหมือนกับมองเห็นปัญหาเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็ยังไม่อยู่กับคุณอยู่นะอาจจะเป็นการมารบกวนโดยการที่ผลประโยชน์ นะครับหรือการแอบมองแอบส่งมานั่งดูคุณมานั่งกักคุณเอาไว้มานั่งเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป on off off หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็มีฉันเจ็ดดาบหมายความว่าจะถูกคนรักเนี่ยนอกใจมีคนอื่นหรือโกหกหลอกลวงหรือคบกับเราเพราะเรื่องผลประโยชน์พอหมดผลประโยชน์หรือพอหมดรักหมดแรงเนี่ยเขาก็เดินจากไปพอเขามีความสุขเขาก็ไปหาคนอื่นหรือทิ้งเราไว้อยู่กับปัญหาต่างๆนานาที่เขาเอามาทำร้ายเราอยู่บ่อยครั้งอ่ะฉันคนนี้ผมตอบเลยว่าเขาก็รู้แหละครับว่าคุณรักเขาผมเลยคิดว่าเขาเชื่อนะครับว่าชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ย คุณดีเกินคุณรักเขามากเกินคุณช่วยเหลือเขาได้ต่างๆนานาเวลาเขาเกิดปัญหาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยคือไพ่ขึ้นมาว่า ห้าเหรียญหรือ Five of Pentacles ครับมันเหมือนกับความรู้สึกที่เขาอาจจะคิดว่าคุณเนี่ยยังไงก็ตามก็ยังเดินตามก็ยังอยู่กับเขายังไงคุณก็ไม่ไปไหนเขาเลยคิดว่าเขาสามารถทำอะไรคุณก็ได้อยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปอยากจะทำร้ายเราวันไหนก็ได้อะฉันไพ่ห้าเหรียญเหมือนกับหลายๆคนคงรู้สึกเหมือนกับการเอาความรักไปให้สักคนหนึ่งนะครับเท่าไหร่มันก็เหมือนกับเขาก็ยิ่งเดินออกไปอ่ะเดินเข้าไปเท่าไหร่มันเหมือนกับเขายิ่งเดินออกไปเรื่อยๆเมื่อไหร่จะถึงจุดหมายเมื่อไหร่จะเดินไปพร้อมกันเมื่อไหร่จะเหมือนกับไปถึงหัวใจของเขาสักทีหนึ่ง ฉัน Five of Pentacles หมายความว่าคุณเหมือนกับคุณรักเขามากอ่ะถึงทำขนาดนี้รักเขาแต่อยากจะรู้ว่าเขาเนี่ยเห็นไหมครับรู้สึกรักเราบ้างหรือเปล่ารู้สึกคิดถึงรู้สึกถึงสิ่งดีๆที่เรามีบ้างหรือเปล่าซึ่งไพ่เหล่านี้หมายความว่าเขาก็รู้ครับแต่เขาก็ยังทำร้ายคุณเพราะเขาเชื่อว่าคุณเนี่ยลำบากไปเพื่อเขาทำทุกอย่างเพื่อเขาต้องการเขาขาดเขาไม่ได้รักเขามากขนาดนี้ฉันไพ่ Five of Pentacles หมายความว่าชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยคุณเหมือนคนคนหนึ่งที่ยังยืนยันยังเชื่อมั่นแต่เหมือนกับเรายืนอยู่กับต่ายขาเดียวเห็นไหมครับขาอีกข้างนึงมันหายไปอ่ะเรายืนอยู่ข้างเดียวเลย นะครับเรารักอยู่ข้างเดียวเราดึงดันรักเธออะไรอย่างเงี้ยเลยนะมันเหมือนกับเราดึงดันที่จะรักเขาดึงดันที่จะทำเพื่อเขาแต่เขาล่ะเมื่อไหร่จะหยุดทำร้ายกันเมื่อไหร่จะกลับมาเป็นคนดีคนเดิมเมื่อไหร่จะเห็นใจกันบ้างหรือกลับมาต้องการกลับมารักกันจริงๆเหมือนกับที่เราเคยเป็นกันหรือเห็นหัวใจเห็นความรู้สึกของเราบ้างหรือเปล่าฉันห้าเหรียญเห็นภาพของคนคนหนึ่งเขาขอขอความรู้สึกอะขอความรู้สึกขอความเห็นใจขอความรักถามจะถามไปสักคนนึงว่าเห็นใจกันบ้างไหมเห็นความรู้สึกกันบ้างหรือเปล่าสงสารกันหน่อยได้ไหม ประมาณนั้นเลยนะ แต่ไพ่ใบต่อมาเขาคงไม่คาดคิดหรอกครับว่าชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยมีไพ่ Death เข้ามานะ ใครหลายคนอาจจะเหมือนกับคนที่ทำขนาดนี้ก็เพราะยังรัก ยังเห็นคุณค่ายังทำในสิ่งดีๆยังเชื่อมั่นในความรัก ยังรอคอยคนรักที่จะกลับใจกลับตัวหรือให้โอกาสเขาอยู่ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ทำเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาจากคุณไปไกลเกินหรือคิดไม่ได้ หรือเหมือนกับห่างไกลคุณไปเท่าไหร่แล้วคุณไปตามเขาจนเหมือนกับเฮ้ยตามเขาแล้วอะแต่เขาก็ไม่กลับมาตามเขาแล้ว แต่เขาก็เหมือนกับคนคนที่ยังเดินหนีเราอยู่แบบนี้นะครับไพ่ Death บอกว่าชาวราศีกันย์หลายท่านคุณก็คงจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ทำด้วยความเจ็บปวดทำด้วยความเสียใจจนเหมือนกับ Death เลยนะ Ten of Swords เข้ามาอีกใบหนึ่งเห็นไหมครับผู้หญิงคนหนึ่งถูกดาบหลายเล่มเนี่ยปักไปตามร่างกายเต็มไปหมดเลยอ่ะเขาเสียใจเจ็บปวดจนน้ำตาของเขาเป็นแม่น้ำเป็นทะเลและฝนมันตกซ้ำลงมาอีก ผมเลยทำนายว่าชาวราศีกันย์คงเจ็บปวดเสียใจกับการที่ไม่คิดว่าคนรักของเราเนี่ยจะถึงขั้นแบบจากกันไปอ่ะ นะครับจะถึงขั้นแบบไปเลือกคนอื่นจะถึงขั้นโกหกนอกใจ หรือถึงขั้นแบบทำร้ายเราให้เจ็บปวดขนาดนี้ทั้งที่เรารักเขาหรือดีกับเขานั่นแหละฉันไพ่เด็กกระสิบดาบหมายความว่าถ้าเกิดใครก็ตามรู้สึกตายทั้งเป็น หรือเจ็บปวดเสียใจอกหักร้องไห้เหมือนกับแม่น้ำหรือเจ็บปวดเสียใจคนที่เรารักมากเท่าไหร่เนี่ยคุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ ไม่ฟื้นคืนชีพแล้วไม่อยากจะกลับมาเริ่มต้นไม่อยากจะกลับมาเจ็บปวด ไม่อยากจะกลับมาให้ใครทำร้ายอีกแล้วเพราะดาบสิบเล่มอันนี้มันปักตามร่างกายคุณไปหมดปักไปที่หัวใจปักทุกอย่างนะครับมันเจ็บปวดเกินกว่าที่คุณเนี่ยจะวิ่งตามเขาแล้วมันเจ็บปวดเกินกว่าที่คุณเนี่ยจะทนไหวแล้วนั่นเองฉันใครหลายคนคงไปตามเขาแล้วคิดจะตามเขาคิดว่าจะดึงเขากลับมา คิดว่าเขาจะเลือกเราด้วยซ้ำและเชื่อมั่นในกับความรักแบบนี้มาตลอดเชื่อมั่นในการที่ทำดีกับเขาแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นเราที่ เสียใจกลับกลายเป็นเราที่ถูกทำร้ายกลับกลายเป็นเราที่ต้องมานั่งเจ็บปวดต้องมานั่งรอคอย ต้องมานั่งเจ็บอยู่แบบนี้กับการที่ไม่อยากให้ใครสักคนหนึ่งจากไปอ่ะถ้าเกิดเราเลือกได้ก็คงจะบอกใครสักคนหนึ่งว่า สงสารกันหน่อยได้ไหมเห็นใจกันบ้างหรือเปล่าดึงดันไปรักเธออะไรอย่างเงี้ยเลยนะแล้วไพ่ใบต่อมาเขาคงไม่คิดว่าคุณเนี่ย เจมไพ่สี่ถ้วยเข้ามาครับคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ถ้าเกิดเจ็บถึงที่สุดเมื่อไหร่หรือเจ็บเจียนตายหรืออกหักร้องไห้ถึงขั้นหนักเมื่อไหร่เนี่ยคุณอาจจะเป็นเหมือนกับสี่ถ้วยเลยไม่กลับไปตายแล้วไม่กลับไปเจ็บปวดไม่กลับไปเสียใจกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วอีกต่อไป ฉันไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์ว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณทำเต็มที่คุณรักใครแล้วหรือพยายามทำอดทนตลอดเวลาหรือดึงดันเต็มที่แล้วเนี่ยคุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ถ้าเกิดความรักทำให้เราตาบอดเราก็ตาบอดไปเลยเราก็ทุ่มเทไปทั้งหัวใจเราก็ให้เขาจนกว่าจะหมดรักหมดอารมณ์หมดความรู้สึกไม่เหลือสิ่งที่ดีแล้วอะจนไพ่สี่ถ้วยบอกว่าเราก็จะมีวันหวนคืนเราก็จะมีวันกลับไปทำอีกนี้อีกฉะนั้นความรักของคุณเนี่ยมันเหมือนกับถ้วยเนี่ยมันเหมือนกับว่างเปล่าเห็นไหมครับพอคุณเฉยพอคุณเลือกที่จะไม่กลับไปพอคุณเจ็บเจียนตายร้องไห้เสร็จแล้วอะ ผมทำนายเลยครับคนรักของคุณห้าเหรียญ เด็กถือดาบเข้ามาเป็นไพ่ของการที่คนรักของชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยมีเด็กถือดาบหรือ Page of Swords เห็นไหมครับคนคนหนึ่งถือดาบไว้ในมือและกำไว้แน่นเลยไม่เจ็บหรอเขาเองก็เจ็บนะครับที่ต้องสูญเสียหรือต้องตัดเลิกคุณไปต้องเลิกคุณไปเขาเองต้องการคุณอยู่แล้วผมเลยทำนายว่าชาวราศีกันย์เนี่ยคนที่เลิกลาคุณไปเนี่ยตอนเขาทำร้ายคุณเนี่ยเขาไม่คิดหรอกว่าคุณจะเจ็บปวดหรือเสียใจแค่ไหนหรือจะเสียคุณไปหรือเปล่า แต่พอคุณเป็นสี่ถ้วย พอคุณเจ็บปวดเสียใจเหมือนไพ่สิบดาบไปแล้วร้องไห้ไปแล้วอกหักเจียนตายไปแล้วแล้วเหมือนกับตัดสินใจที่จะนิ่งเฉยหรือไม่เอาไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วจากที่เคยทำเคยตามพอแล้วนิ่งเฉยแล้วกลับกลายเป็นไพ่เจ็ดดาบสามไม้เท้าห้าเหรียญครับ กลับกลายเป็นว่าคนรักของชาวราศีกันย์เนี่ยมีทั้งการที่เหมือนกับเจ็บด้วยมีปัญหาด้วยและสุดท้ายพอมีปัญหาหรือพอเจ็บเนี่ย ก็กลับมาเลือกคุณก็กลับมารู้เลยว่าเนี่ยคือบ้านของเขาก็แอบกลับมาอีกแล้ว ผมเลยทำนะสุดท้ายคนรักของชาวราศีกันย์เขารู้ครับว่าคุณรักแล้วก็รอคอยเขาเขารู้คุณทนกับเขาได้เขาถึงกล้าทำแบบนี้คุณรักเขาขนาดนี้เขาถึงกล้ายุ่งกับคุณกล้ามาขอยืมเงินกล้ากลับมากล้ากลับมาแอบมองแอบส่งกล้ากลับมาทำร้ายคุณกล้ากลับมารักคุณหรือเก็บมาเจ็ดดาบกลับมาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจ็บมาก็เลยกลับมาหาคุณผมเลยทำนายไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์ว่าเธอเจ็บจากเขาใช่ไหมล่ะที่ถูกเขาทิ้งไป ก็เลยกลับมาหาเราก็เลยเจอเราก็เลยเห็นเรามีตัวตนเห็นเรามีคุณค่าแต่ถ้าเกิดไม่เจ็บไม่เหงาไม่เสียใจความเจ็บปวดเสียใจครั้งนี้ล่ะมันคือชาวราศีกันย์ใช่ไหมล่ะที่ต้องเจ็บอยู่ฝ่ายเดียวที่ต้องเสียใจที่ต้องเหมือนกับร้องไห้หรือสูญเสียใครสักคนหนึ่งไปท้ายที่สุดนั่นเองเช่นไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยคงอยากจะบอกให้ใครสักคนหนึ่งรู้ว่า The High Priestess ครับคุณยังพนมมือคุณยังเหมือนกับเชื่อมั่นในความรักคุณยังมีกุญแจที่จะบอกเขาสักคนหนึ่งว่าเฮ้ยเธอยังเข้ามาหัวใจเราได้อยู่นะเธอยังกลับมาได้เสมอนะเธอยังรักกันได้ยังไปต่อด้วยกันได้นะถ้าเธอเห็นเรื่องราวอันเนี้ยมันยังเป็นหนังสือที่มันเขียนต่อยังเป็นเรื่องราวที่ดีต่อกันยังอยากจะไปต่อยังจะเหมือนกับอะไรที่มันเคยผิดพลาดเสียใจหรือทะเลาะกันเรื่องอารมณ์หรือการนอกใจหรือทำผิดพลาดไปเนี่ยถ้ากลับมาตอนที่ยังรักยังเสียใจยังภาวนายังทำสิ่งดีต่อกันได้เนี่ยก็กลับมาเถอะกลับมารักกันกลับมาทำสิ่งดีต่อกันเหมือนที่เราเคยเชื่อกันเถอะแต่ถ้าเกิดเธอคิดว่าผู้หญิงคนนี้หรือชาวราศีกันย์ผู้ชายคนนี้หรือคนคนนี้ ไม่ดีพอไม่สมศักดิ์ศรีกับที่เธอคบไม่สมศักดิ์ศรีกับที่เธอต้องการเราผิดพลาดเราทำอะไรไปก็ผิดไปหมดใครหลายคนรู้สึกแบบนี้เลย นะครับแต่กลายเป็นตัวจริงอยู่ๆก็กลายเป็นตัวเลือกจากคนที่ไม่มีจากคนที่มีความสุขเคยมีความรักที่ดีต่อกันอยู่ๆก็กลายเป็นคนที่มีน้ำตาเสียใจแต่เห็นไหมครับที่คุณยังเจ็บปวดแล้วยังทนอยู่เนี่ยก็เพราะยังเชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นในสิ่งดีเชื่อมั่นในเรื่องราวที่เราผ่านมาด้วยกันนะฉะนั้นถ้าเกิดใครมองเราเป็นตัวเลือกเนี่ยคุณคงบอกว่าถ้าเกิดเธอคิดว่าฉันมันไม่ดีไม่สมศักดิ์ศรีในชีวิตเธอก็ออกไปค้นไปหาคนที่เธอฝันไปหาคนที่เธอต้องการนะครับไปหาคนที่เธออยากจะเจอเลยนะครับถ้าเกิดเขาเจอคนที่เขาต้องการหรือเจอคนที่เขาเลือกได้เนี่ยเขาไปนะครับเขาไปแล้วอะเขาไปหาคนที่เขาคิดว่าเขาดีกว่าเป็นที่พึ่งพาเขาได้อะสุดท้ายคนที่รักเขาจริงหรือเจ็บปวดที่สุดหรือเสียใจที่สุดเนี่ย ก็คือชาวราศีกันย์เนี่ยแหละที่อยู่ตรงนี้นั่นเอง ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่ชุดนี้หมายความว่าพอคุณเจ็บปวดหรือเสียใจไปแล้วนะครับภาวนาให้เขากลับมาเขาไม่กลับแต่พอคุณตัดสินใจที่จะหยุดหรือเสียใจหรือร้องไห้หรือปล่อยใครสักคนหนึ่งไปเพราะว่าคิดว่าถ้าหากเธอคิดว่าฉันไม่ดีไม่สมศักดิ์ศรีในชีวิตเธอก็ให้เขาออกไปค้นไปหาคนที่เขาต้องการคนที่คิดว่าดูแลเขาได้มากกว่าเราใช่ปะสุดท้ายพอเขาไปแล้วอ่ะเขาจะรู้คนที่รักเขาจริงหรือว่าช่วยเหลือเขาหรือดูแลเขาหรือลำบากไปด้วยกันอดทนกับเขามากที่สุดรักเขาขนาดนี้ก็คือชาวราศีกันย์ที่ทนอยู่ขนาดนี้นั่นเองไม่งั้นคงไม่เสียใจขนาดนี้หรอก ฉันไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือไพ่ของพระราชาถือถ้วยครับหรือ King of Cup ทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีกันย์เลยว่าสุดท้ายคนรักของชาวราศีกันย์เนี่ยเขาก็รู้ครับว่าคนเนี่ยเขาเคยรักคุณเคยดีกับคุณเคยเข้าใจคุณมาก่อนแต่เป็นคนดี ที่ทิ้งเราไปแต่เป็นคนดีที่ทำร้ายเราแต่เป็นคนดีที่ทำผิดกับเรานอกใจเป็นอย่างเงี้ยนะครับฉัน King of Cup ขอตอบใครสักคนหนึ่งว่าคุณยังจำได้หรือเปล่าว่าถ้วยในมือคุณน่ะคุณเคยเข้าใจเราคุณเคยอบอุ่นเคยดูแลเราคุณเคยรักเราคุณเคยเป็นครอบครัวหรือสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างเราไม่ว่าเราจะท้องไห้เสียใจเขาจะปกป้องดูแลเราอะแต่วันนี้คนที่สัญญากับเราเรานั้นน่ะเคยอบอุ่นเคยรักกันนะครับเคยดูแลสิ่งดีต่อกันมาเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายจิตใจแต่ต่อไปง่ายๆทำเหมือนกับคนที่ ไม่เคยรู้จักกันไม่เคยรักกันทำเหมือนกับว่าไม่เคยมีอะไรกันต่อกันเลยอะทำเหมือนกับทิ้งกันไปง่ายๆเพียงเพราะไพ่ The Devil เพียงเพราะไพ่เจ็ดดาบเพียงแค่เขาเจอทางอื่นเพียงแค่เขามองว่าเราไม่ดีเพียงแค่มีปัญหากันแค่นี้เองเหรอฉันใครหลายคนแนะนำแบบนี้ว่ากันว่าทั้งหมดทั้งมวลไพ่ชุดนี้อาจจะส่งคลิปนี้ไปเตือนสติคนที่เขาเคยรักคุณเคยอบอุ่นเคยดีต่อกันเนี่ยภาพในวันๆที่เราเคยรักกันเนี่ยนะครับให้เขารู้ว่ายังรักกันเหมือนที่เรายังรู้สึกอยู่หรือเปล่ายังกลับมาเลือกกันเหมือนกับที่เรารู้สึกว่าเขาจะเลือกเราหรือเปล่าคุณจะเลือกฉันใช่ไหมคุณจะกลับมารักฉันใช่ไหมถ้าหากฉันเนี่ย รักเธอคนเดียวเจ็บขนาดนี้นะครับแล้วรอเธออยู่แต่ถ้าเกิดเราหยุดปวดเจ็บปวดเสียใจเมื่อไหร่แล้วถ้าเกิดมากลับมาทำร้ายกันอีกเนี่ยอย่ากลับมาทำร้ายกันเลยเพราะคุณไม่เหลือแผลอีกแล้วคุณไม่เหลือที่ว่างให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยทิ่มแทงทำให้เจ็บปวดเสียใจอีกต่อไปแล้วเพราะเราตายทั้งเป็นไปแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีกันย์หลายๆท่านควรทราบเนี่ยคือไพ่ของไพ่ห้าเหรียญเข้ามากับไพ่ของพระราชาถือถ้วยครับสิ่งที่คุณทำลงไปคุณอาจจะเจ็บปวดเสียใจในตอนนี้ แต่เห็นไหมครับว่า The High Priestess เข้ามาคุณเป็นแม่พระนักบวชนะครับหรือสิ่งที่ดีอ่ะที่เป็นเหมือนกับไพ่ห้าเหรียญไม่มีคุณวันนั้นก็ไม่มีเขาวันนี้ผมเลยคิดว่าไพ่ห้าเหรียญหมายความว่าความรักทำให้คุณเจ็บปวด ความรักทำให้คุณร้องไห้หรือตาบอดแต่คุณทำด้วยการที่เป็นเหมือนกับไพ่ห้าเหรียญคุณทำสิ่งนี้คนที่คุณรักก็พอแล้วคุณรู้ใจตัวเองคุณรู้ว่าคุณให้อะไรเขาไปบ้างคุณรู้ว่าคุณรักเขาแค่ไหนแล้วถ้าเกิดเขาต้องการคุณจริงๆหรือมองคุณเป็นตัวจริงหรือว่าต้องการคนที่รักเขามากที่สุดเนี่ย ก็คือชาวราศีกันย์นี่แหละที่ยืนอยู่ตรงนี้นั่นเอง ฉันไพ่ Oracle นะครับแนะนำชาวราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคม อี พี หลังตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด นะครับกรกฎาคมว่า Emerald City จะเห็นภาพของเมืองเมืองหนึ่งที่มันสวยงามเห็นไหมครับไม่มีอะไรที่มันจะทำลายเขาได้เลยแม้กระทั่งความมืดจะเข้ามาก็เข้ามาไม่ได้อะก็เหมือนกับความรักหรือหัวใจของชาวราศีกันย์หรือความรักของคุณนั่นแหละหัวใจของคุณมีคุณค่าครับความรักของคุณก็มีคุณค่ามีสิ่งที่มันสวยงาม คนรักของคุณเขาจะเห็นคุณค่าคุณต่อให้เขาทำร้ายคุณแค่ไหนอ่ะสุดท้ายคุณคือคนความรักที่มันสวยงามต่อให้คุณจะเจ็บปวดแค่ไหนมันก็เป็นความเจ็บปวดที่สวยงามเช่นกันฉัน Emerald City หมายความว่าสิ่งที่คุณทำมันคือความสวยงามความยิ่งใหญ่คุณค่าแห่งความรักที่มอบใครสักคนหนึ่งไปแล้วนะครับอย่าไปเสียดายเขาจะเห็นคุณค่าคุณอย่างแน่นอนฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะทำอะไรเพื่อคนที่คุณรักหรือทำสิ่งดีต่อไปเนี่ยทำไปเถอะหรือส่งคลิปนี้ไปหาเขาเถอะคิดซะว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ยังรักอยู่นะครับ ต่อให้เขาทำร้ายเราสุดท้ายหัวใจของเราหรือความรักความดีที่เราทำลงไปเนี่ย เขาทำร้ายเราไม่ได้ มันทำร้ายเราไม่ได้หรอกนะครับ มันยังอยู่ตรงนั้นแหละ มันคือสิ่งที่มันยิ่งใหญ่และสวยงามนั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม และถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ